ครับกรรมการเรียกคู่109ตามตารางการแข่งขัน ร่องน้ำแดงศรชัยทัพนาวาหรือพี่น้องชาวบ้านหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี โคจรมาพบกับร่องน้ำสีน้ำเงินของพี่น้องชาวบ้านท่าวารีพายกันมา3น้ำบอกว่าเฮ้ย ตามตาราง สลับร่องน้ำเหมือนเดิม เพชรภูคำ หรือพี่น้องชาววัดสาปทุมวารีบ้านท่าวารีตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ตกแต่งโดยช่างอินทรีย์สกลนคร มาดูซิว่าเที่ยวนี้ ในเมื่อต้องมาปะทะกับเรือจากอุบลเช่นเดียวกันในนามศรชัย ทัพนาวาในเที่ยวชิงชนะเลิศถ้วยขอหรือว่าถ้วยเกียรติยศจะทำอะไรได้ไหมหนอ
ออกมาแล้วจ้านะครับ
ออกมาแล้วคู่ชิงชนะเลิศครับประเภทถ้วยขอหรือว่าถ้วยเกียรติยศถึงจะเป็นถ้วยขอแต่ไม่ได้ขอเอาต้องพายเอามาเดิมเรือในเมื่อเรือจากอุบลมาเจอกันร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรชัยทัพนาวาเรือไม่ธรรมดาของพี่น้องชาวบ้านกินเพนบ้านกินเพนอำเภอวารินชำราบไอ้หนุ่มวารินจะกินน้ำตาหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาทำใจร่องน้ำสีน้ำเงินในนามเพชรภูคำเพชรภูคำวันนี้มันปอดเหล็กไว้มันปอดเหล็กไว้เจอสามเที่ยวมายังไม่ยอมใครยังไม่ยอมใครมาดูซิว่าเพชรภูคำเพชรภูคำเรือพี่น้องชาวบ้านท่าวารีอำเภอเขื่องในใกล้บ้านราศีสไลใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปเอาละไว้เรือท่าวารีเสียบท้ายเสียบท้ายเล็กน้อยมาดูซิว่าร่องน้ำแดงในนามของศรชัยทัพนาวาศรชัยทัพนาวาจะอาศัยจังหวะนี้หนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้นะครับศรชัยทัพนาวานะครับร่องน้ำแดงต้องบอกว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับเพชรภูคำเพชรภูคำนะครับเครื่องในเจอกับวารินวารินโอ้ยเอาละเว้ยเอาละวันละหมดแล้วเปลี่ยนเริ่มขยี้เริ่มขยี้น้ำไปกุยกระจายไฟป้องฝุ่นตลบกบรอบน้ำครับกุ้งหอยปูปลาหนีไปให้ทันหนีไปให้ทันรอดตายแล้วครับเอาละเว้ยจะหนีหรือจะไปจะไปหรือจะหนีว่าแล้วทางด้านศรชัยทัพนาวาก็ติดปิดเหยียบคันเร่งติดเทอร์โบเอาเกียร์ห้าว่าเกียร์หกกระโดดเกียร์แปดไปแล้ว
ไปแล้วศรชัยหนีแล้วศรชัยหนีแล้วเฮ้ยเอาละไว้พ้นเพชรภูคำเพชรภูคำไม่ทันหรือไม่ทันจังหวะแบบนี้จังหวะแบบนี้ดูไม่ออกมองไม่ได้เพชรภูคำเพชรภูคำต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปศรชัยทัพนาวาหันมาทางขวาเอ้ยหนีไม่ออกซะแล้วหนีไม่ออกซะแล้วศรชัยทัพนาวาว่ายังไงเจอเพชรภูคำเพชรภูคำตามประกบตามประกบตามขยี้มาแบบนี้แบบนี้ดูไม่ออกมองไม่ได้นะครับแบบนี้เอาละครับต่างคนต่างหนีต่างคนต่างหนีต่างคนต่าง รอผลสักครู่ครับโอ้ย
ลำนอกเลย
ครับเรือเข้าเส้นชัย เรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินเพชรภูคำ เรือเพชรภูคำร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
เพชรภูคำ